ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้อยู่กับช่อง DIY Review นะ ก็คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยเนอะก็จะอาจจะเป็นคำถามซะมากกว่านะครับ ก็สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นี่ก็คือยอยนะยอยเพลาของ ที่แอดซื้อมานี่เป็นเพลาของยอยเพลาของไอ้รถไดฮัตสุนะครับ รถไดฮัตสุนะ เป็นมือสองนะ ก็แถวบ้านแอดเรียกว่ากากบาทนะ แล้วก็แอดก็ซื้อไอ้ ตัวยอยข้างในมาด้วยนะก็คิดว่าจะได้เปลี่ยน แต่หลังจากที่ได้ของมาแล้วนี่มันก็ดูแน่นอยู่นะ ดูแน่นอยู่แล้วไม่สะดุดอะไรนะ หักซ้ายหักขวาได้ลื่นนะ ก็ที่แอดจะเอามาทำเนี่ยก็คือจะมาทำเป็นอะไรวะ ไอเขาเรียกว่าจุดต่อของล้อพ่วงนะครับ ที่แอดจะทำนี่ก็คือเป็นพ่วงล้อเดียวนะ พ่วงล้อเดียว ซึ่งจะติดแบบนี้ นะก็จะมีไอ้โครงเหล็กยื่นออกมาจากตัวรถนะครับ ก็โยงมาจากตัวรถตรงช่วงพักเท้ากับไอ้ บาร์ของ บาร์เนี่ย บาร์กล่องท้ายนะครับ นี่นะ ก็ลักษณะการหักเลี้ยวของมันนะจะหักเลี้ยวได้ประมาณ 45 องศาตามที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ นะครับ คำถามคือมันจะดีไหมนะ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคำถามมากกว่านะ เพราะตอนนี้แอดก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ถ้า สิ่งที่แอดคิดนี่ก็คือมันจะให้ตัวนะ เวลา ไอ้ขึ้นลงขึ้นเนินอะไรพวกนี้มันก็หักได้ขึ้นลงนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้อิสระ แต่การให้ตัวลักษณะให้เป็น ไอ้ ล้อ พ่วงล้อเดียวเนี่ยมันจะต้องใช้ล้อเดียวใช่ไหม การให้ตัวพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรพวกนี้ก็ ใช้ลักษณะการเอียงของตัวรถ นะครับ นี่นะเวลารถเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรพวกนี้ก็ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะดีไหมนะ เพราะเท่าที่ศึกษาดู ไล่ดูนี่ก็คือ ยังไม่มีใครทำยังไม่มีใครใช้ตัวนี้มาทำนะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับ จะได้คุยกัน